อันนี้น่าจะใช่ดูมันเป็นพูนๆขึ้นมานี่โอ้ย เห็นวะน่ะ งามๆเลยเขาปอตีทู มันโมเมนต์เห็ดน้ำผึ้งธรรมดาแล้วทุกคนอันนี้เห็ดน้ำผึ้งพูดอะ ดอก ใหญ่กว่าหน้าแม่อีกปฏิโทพูดอะ เฮ้ย แซ่บ อืม ปีนี้ลองลงฟูลมาราธอนดูนะคะระยะทางทั้งสิ้นก็ สี่สิบสองจุดหนึ่งเก้าห้า กิโลเมตร สวัสดีค่ะ มาแล้วทุกคนแม่บีมาเข้าป่าแล้วนะคะ หลังจากที่หายไป สักพักหนึ่งใหญ่ๆนะคะเพราะว่า แม่บี ซ้อมวิ่ง มาราธอนจริงจัง แล้วก็แม่บีวิ่งจบแล้วนี่วันนี้ ใส่เสื้อ finisher มาด้วยเป็นอย่างนี้ นี่เห็นไหมใส่มาอวดเลยนะคะ จากที่แม่บีลงคลิป ไปวิ่งไป เที่ยวนะคะเป็นคลิป short ทุกคนก็ถามเมื่อไหร่จะไปเก็บเห็ดเมื่อไหร่จะไปเก็บเห็ด ทุกคนฝนมันไม่ค่อยตกแล้วอากาศมันก็ แห้งๆนะคะ ตอนนี้ก็คือจะเป็นฤดูของเห็ดน้ำผึ้งนะคะ แล้วก็ เห็ดแม่ไก่ ถ้ามันออกนะแต่ว่าเห็ด สองชนิดเนี้ยเขาจะชอบอากาศเย็นๆแล้วก็ ชื้นๆหน่อยฝนต้องตกเยอะๆหน่อย แต่ว่าวันนี้อากาศค่อนข้างที่จะแห้งแล้วก็ฝนไม่ค่อยตกนะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะว่าจะได้เห็ดไหมไปไป เนี่ยทุกคนดูสภาพป่า ตรงบริเวณที่ แม่บีเคยเก็บเห็ดน้ำผึ้งเยอะๆนะคะเห็ดที่มีรสชาติคล้ายๆเห็ดโคนเห็ดปวกบ้านเราอะ เนี่ย ยังไม่เห็นเลย คือเขาจะชอบแบบอากาศเย็นๆชื้นๆนะ ต้องรอฝนตกเยอะๆ นี่ เห็ดไอ้นี่ทุกคน ชรีมลาซูล่าบ้านเราเรียกเห็ดอะไรอันนี้นะ อันนี้น่าจะใช่ดูมันเป็นพูนๆขึ้นมานี่โอ้ย เห็นวะน่ะ งามๆเลย ขาวๆ วันนี้อุณหภูมิประมาณ ยี่สิบสาม เซลเซียสนะคะ สำหรับบ้านเราก็อุ้ยอากาศกำลังดีเลยแต่สำหรับคนที่นี่ ร้อนค่ะ เนี่ยแม่บีเริ่มร้อนละเดินมาสักพักหนึ่ง อุ้ย แต่อีต้นซาดเจ้าของได้สูง <laughs> เห็ดมันยังบ่ออกเลยค่ะ โผล่มาดอกนึงเอาเห็ดน้ำผึ้ง นี่ ได้ละ นานดิ ดอกนั้น อุ้ยโคโลอยู่ทุกคน อุ้ยงามนะเนี่ย เอานั่นคือหัวขาด ไปใส่ละ ป๊อด แม่ อุ้ย ทุกคน ว้าย ขออภัย หัวขาด หัก ลากมันลึกตัวนั้นน่ะ อุ้ยเสียดาย เอา ดูนะ ดูรอบๆดิ มีเพื่อนมันอีกไหม มีปะ มันยังบ่ทันได้หอดยามมันนี่ เพราะถ้ามันออกนี่คือ ทะลุทะลวงมากเลยนะ ไม่มี โอ้ทุกคน โอ้ย ปอด เห็ดน้ำผึ้ง กลุ่มนี้ อือหือ บึงดอกแม่ ปอตีทู มันโมเมนเห็ดน้ำผึ้งธรรมดาแล้วทุกคนอันนี้ เห็ดน้ำผึ้งพูดอ่ะ ปอดบึงดอกเห็ดแม่ คนดู ดอกใหญ่กว่าหน้าแม่อีกปฏิโทพูดอ่ะ สุด ไหนอีก สองดอกนี่ไหน เข้ามายากเลยล่ะ โอ้ทุกคนพุ่น อันนี้มันแก่แล้วแมว เขาเพิ่งขึ้นมาดูสิ เล็กๆน่ารัก ดูเลยดูดอกนี้ โอ้ย มา อุ้ย หุ่นขามันไหม อวบๆงามๆ ตรงนี้มันอยู่หลังโขดหินอ่ะทุกคนมันชื้นหุ่น มันเลยออกหอดดอกเห็ด ลักษณะขามันก็จะเป็นแบบคล้ายๆเห็ดปวกบ้านเฮาอ่ะ เป็นแหลมๆยาวๆลงไป แต่ว่าตรงนี้อ่ะทุกคนแข็ง กิน ไม่อร่อยนะคะ กินแล้วท้องอืด กินแล้วตด ไม่เอา เนี่ย ดอกอวบมาก ถ้าเจอแบบนี้สักกลุ่มหนึ่งก็ perfect เลยนะเนี่ย หุ่น ฟูดา ใหญ่สะใจ เดี๋ยวเดินมาดู ฝั่งนึงสิ ขึ้นหรือยัง อุ้ย กุมี่กุมี่ อุ้ยทุกคนดูดิเขาเพิ่งขึ้นมาน่ะอันเล็กๆ อุ้ยเราดึงยากด้วยนะ นี่ ตะปูตะปิอยู่นะ เห็นป่ะนะ เอาแต่ บางอันมัน นี่ดิโผล่มาแต่หัว เดี๋ยวเลย อวบอวบมึงไง เราดูตรงนี้ทุกคนโอ้โหนี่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  พูดอะแกงนี้งามๆเลย มา บางดอกก็เปื่อยแล้วนะคะเนี่ย อุ๊บ เอาเก็บตรงนี้ จะดึงขึ้นมาให้ดูนะโอ้โหขาไหม ปอดพูดอะ อือหืออ้วนคัก อ้วนกับเฮ็ดกับคนเก็บนี่เลยเด้อ <laughs> หุ่น สะออนมัน ปอติโทสอุ๊ยดึงแล้วกลัวคอมันหลุดอีก พูดอะ ทุกคนดอกใหญ่มาก แข็ง ได้ ดอกนี้ อือแม่เจ้าพูดอะ พอดเห็ดน้ำผึ้งแม่ อืม อืมอืม สะออน พุ่น แต่ละอัน นั่นดิ อยู่ใกล้ๆกันนี่แหละทุกคน โบเห็นมัน เอานี่ กำลัง ขึ้นมางามๆเอานั่นดิอันน้อยๆก็มี เมื่อกี้คือโบเห็น เดินผ่านมาแล้วนะเมื่อกี้น่ะ นี่ เห็นมั้ยน่ะ เอา ใบไม้บัง คอใบ หุ่น อันนี้ก็แม่นนะคะทุกคนนี่ เห็นมั้ยน่ะ นั่นนั่นนั่นตรงนั้นก็มีอีก อุ้ย ได้อยู่นะ รอดตายและมือนี้ ได้กินแกงเห็ดแล้ว พี่นะโอ้ย นี่ นานทุกคนปอดบึงดอกนั้น อันนี้ดอกบานมานะคะเนี่ยพูดละ โอ้โห เห็นน้ำผึ้งเดี๋ยวดึงให้ดู อุ้ยฝุ่น ปอติโท น่ะ เอา เสียบขึ้นไว้คือเก่า เป็นเชื้อต่อไป ทุกคน ที่เดิมเลยที่เก็บปีแล้วเห็ดแม่ไก่พูดอะ มันเปื่อยแล้วเห็นบ่น่ะ โอ้โหพูดอะ มองนี่อีก อุ้ยเสียดาย เห็นบ่พออันที่เกิดเร็วก็เร็วเร็วพุ่นมาบ่ทันมันทุกคนมันเปื่อยทิ่ม พุ่นอะก่อนี่ก็แม่น อ๋อติโท เสียดายมัน นี่ ตอเดิมเลยปีที่แล้วก็ตอเนี้ยที่เกิดอ่ะ อ๋อ เสียดายเสียดาย โอ้เสียดายเห็ดแม่ไก่ก่อนนั้นเนาะทุกคน น่าจะเป็นสัปดาห์ที่แม่วีวิ่งมาราธอนน่ะ มันน่าจะพอดีเลย เมื่อ สัปดาห์สองสัปดาห์ที่แล้วอ่ะโอ้เสียดาย โอเคคิดว่าคงจะกลับบ้านแล้วค่ะไปแกงเห็ดดีกว่าเห็นไหม ได้พ่อแกงอยู่นะคะเนี่ยจากถ้วยนึงนี่แหละ โอเคไป่ะป่ะป่ะเมื่อแกงเห็ด แกงเห็ดค่ะ เห็ดน้ำผึ้งนะคะเราต้องเอาไปต้มแล้วก็เทน้ำทิ้งก่อนนะทุกคนเพื่อจะเจือจางสารที่มันทำให้ร้อนในนะคะ เนื้อข้างในคุณอะ เพราะถ้าเรากินเข้าไปโดยที่ไม่ต้มและเทน้ำทิ้งนี่ กินแล้วร้อนในร้อนวูบวาบนะทุกคน ธรรมชาติก็สรรสร้างนะคะดู คือเห็ดชนิดนี้เขาก็จะออกช่วงฤดูใบไม้ร่วงซึ่งอากาศมันเย็นนะคะ คนกินเข้าไปก็ทำให้ร่างกายอบอุ่นขึ้นมา ธรรมชาตินี่ฉลาดมาก คนที่ เก็บกินคนแรกๆนี่คือแบบ สุดยอดเลยนะ แล้วก็รู้ได้ยังไงเนาะว่ามันกินได้มันอร่อย ทุกคนได้เยอะอยู่นะ ใส่ไป มันดอกใหญ่คุณจิกินก็จะเต็มหม้อนะ ใหญ่เคี้ยวมาก ที่อันนี้เป็นอย่างเงี้ยแกงง่ายนะใส่ลง ทุกคนได้ยอดฟักทองมาจากร้านเอเชียด้วยนี่ เดี๋ยวจะใส่เข้าไปด้วยนะคะ เดี๋ยวแม่บีก็จะแกงไว้แล้วก็ออกไปรับเด็กๆที่โรงเรียนนะคะ หลังจากนั้นก็จะไปซ้อมวิ่ง ซ้อมวิ่งเสร็จค่อยกลับมากิน แซ่บๆ กินผักเยอะๆ ป๊อดปุระ อืม นี่ผักอีตูนะคะ แม่บีแช่ช่องฟรีซไว้นะ โอเค ได้เวลากินแกงเห็ดแซ่บๆแล้วค่ะ เมื่อกี้แม่บีเพิ่งไปวิ่งกลับมานะคะ ก็วิ่งไปเกือบๆชั่วโมงหนึ่งนะ พระอาทิตย์ตกก่อน <laughs> ช่วงนี้เริ่มใกล้หน้าหนาวแล้วมันค่ำแล้วนะคะ ก็ไปได้ประมาณเก้ากิโลเมตรกว่าๆ อื้อหือ สุดยอด แซ่บ อืม เห็ดน้ำผึ้งนะคะ มันจะมีความแบบว่าเหมือนกินแกงเห็ดปวกบ้านเฮาอะทุกคน นี่ดู โอ้ย แกงใส่ยอดฟักทองแซ่บๆ อือหือ วิ่งเสร็จเราต้องเสริมโปรตีนหน่อย อืม คือช่วงเนี้ยแม่บีหันมาวิ่งค่อนข้างที่จะจริงจังแล้วนะคะ หลังจากที่วิ่งจบมาราธอนไปนะคะ ก็เป็นงานมาราธอนที่เขาจัดในเมืองนี่แหละ ปกติแม่บีเคยวิ่งแต่ half เนาะทุกปี ปีนี้ลองลง full มาราธอนดูนะคะ ระยะทางทั้งสิ้นก็ สี่สิบสองจุดหนึ่งเก้าห้า กิโลเมตร ตอนนี้คือเอาจริงๆนะจำไม่ได้แล้วว่าความรู้สึกมันว่ามันไกลอ่ะมันไกลแค่ไหน คือตอนวิ่งเราพยายามบอกตัวเองว่าเรามาสนุกกับมันเรา enjoy กับมัน คือตอนวิ่งมันสนุกจริงๆทุกคน มันมีกองเชียร์ มันมีเพื่อนวิ่งด้วย มันรู้สึกไม่เหนื่อยเลย แล้วแม่บีรู้สึกว่ามีพลังวิ่งเยอะมากเลย แต่ด้วยความที่มันเป็นครั้งแรกเนาะ เราก็ไม่มีประสบการณ์ อันนี้เดี๋ยวแม่บีจะเล่าให้ฟังนะคะ ก่อนที่จะถึงวันงานวิ่งอะแม่บีพักผ่อนน้อยมาก คือทำงานควบกะที่ร้านอาหารเป็นพนักงานเสิร์ฟคือร้านยุ่งมากทุกคน ใครที่ทำงานร้านอาหารแล้วเป็นพนักงานเสิร์ฟจะเข้าใจว่าเวลาร้านยุ่งๆนี่คือเดินตลอด เดินแทบแทบทั้งวันอะแล้วแม่บีทำงานควบกะทั้งเช้าทั้งเย็นนะคะ สามวันติด นอนก็ดึกตื่นก็เช้า เพราะว่าต้องรีบตื่นมาทำอาหาร แล้วก็พาลูกๆไปส่งที่โรงเรียนนะคะ กลับมาก็รีบมาซ้อมเสร็จแล้วก็ไปทำงานต่อก็วนอยู่อย่างเงี้ย ช่วงอาทิตย์สองอาทิตย์ก่อนจะถึงวันงานใช่ไหมคะ มันก็จะเป็นช่วงที่เขาจะโหลดพลังงานเตรียมพร้อมสำหรับงานวิ่งเนาะ แม่บีก็โหลดอาหารกิน carb กินอะไรเต็มที่คิดว่าเตรียมตัวพร้อม แต่ลืมค่ะทุกคนลืมเรื่องน้ำเรื่องเกลือแร่ คือคิดว่าตัวเองดื่มปกติน่าจะเพียงพอ พอถึงวันงานนะทุกคน อากาศร้อนอบอ้าวมากเช้าวันนั้น คือปกติที่นี่อากาศจะแห้งแต่วันนั้นคืออากาศร้อนอบอ้าวผิดปกติมาก วิ่งไปได้แบบสบายๆ พลังงานชิลๆ คือเกาะกลุ่มไปกับ pacer ที่คิดว่าน่าจะจบสักสี่ชั่วโมงครึ่งประมาณนี้เกาะกลุ่มไปกับเขาตลอดเลย ไปถึงกิโลเมตรที่สามสิบทุกคน ตะคริวค่ะ คิวเล่นงานต้นขาด้านซ้ายเอาละ งานเข้าแล้ว พอตะคริวกินนะคะ เราก็วิ่งไม่ได้ ก็ต้องหยุดพักให้ตะคริวมันหายแล้วทีนี้ก็ทำการยืดเหยียดกล้ามเนื้อแล้วแม่บีก็ค่อยๆเดินต่อ ในใจก็บอกตัวเองนะคะว่าจะไม่หยุดวิ่ง จะไม่เยอะจะไม่เลิกเด็ดขาด เหลืออีกแค่ประมาณ สิบสอง กิโลเมตรกว่าๆ คือเราซ้อมมาแบบตั้งตั้งหลายเดือนอ่ะทุกคน คือเราจะไม่ไม่ไม่ล้มเลิกเด็ดขาด เรายังไงก็ต้องเข้าเส้นชัยให้ได้อีกประมาณ สิบ กิโลเมตรกว่าๆ นับตั้งแต่กิโลเมตรที่ สามสิบ พอแม่บีเริ่มหาย คิดว่าหายดีก็เริ่มวิ่งต่อ พอวิ่งต่อสักพักหนึ่งตะคริวก็กลับมาอีกแล้วค่ะทุกคน เป็นเป็นหายหายอยู่อย่างนั้น แล้วก็ยืดเหยียดกล้ามเนื้อเดินแล้วก็วิ่งอยู่อย่างนั้นสลับกันไป จนถึง ร้อยเมตรสุดท้ายที่จะเข้าเส้นชัย พอมองไปเห็น ป้ายที่มันเขียนว่า finish ทุกคน คือแบบน้ำตามันไหลอ่ะ คือ โอ้ มันมีความรู้สึกว่า ในที่สุด คือมันจะสิ้นสุดแล้วอะค่ะทุกคน มันเป็นวันที่มีความรู้สึกว่า มันยาวนานมากในระหว่างทาง ตั้งแต่กิโลเมตรที่สามสิบเป็นต้นมา คือเราต้องต่อสู้กับความเจ็บปวดที่โดนตะคริว ความเหนื่อยล้าที่เราวิ่งมานาน แล้วก็ความรู้สึกที่ มัน ประดังประเดเข้ามาทุกคนสารพัด พอถึงร้อยเมตรสุดท้ายมองเห็นป้ายเส้นชัยแค่นั้นแหละค่ะ คือ ทุกอย่างหายไปหมดเลย แล้วแม่บีก็สปีดเต็มที่ แล้วเจ้าเลี่ยมแต่ดีพี่ลูน่าก็มายืนรอที่หน้าเส้นชัยนะคะ แล้วก็ระหว่างทางลืมบอกเขาก็ <laughs> ไปตอนตอนที่แม่บีวิ่งมาใกล้ใกล้ใกล้บ้านอ่ะ เขาก็ไปแวะเชียร์ ปั่นจักรยานตามด้วย คือเป็นบรรยากาศที่สนุกสนานมาก พอเข้าเส้นชัยนะทุกคน โอ้โห มันเป็นบรรยากาศที่แบบว่า มันสุดยอดอ่ะ มันอธิบายไม่ถูก มันมีความรู้สึกว่า เราทำได้ เราทำได้ คือ เราทะลุกำแพงทุกอย่างที่เราสร้างขึ้นมานะคะ ก็คือว่า ก่อนที่แม่บีจะลงวิ่งฟูลมาราธอนอ่ะ แม่บีลงฮาฟมาหลายงานแล้วนะคะ คือแม่บีอ่ะกลัว เพราะว่าระยะทางมันไกลเนาะ ตั้ง สี่สิบสอง กิโลเมตรกว่าๆ เรามีความรู้สึกว่าเราอายุก็เยอะแล้ว เราคงทำไม่ได้หรอก อีกอย่างเราก็มีเวลาซ้อมน้อย เพราะว่าเราต้องทำงาน เราต้องเลี้ยงลูก แต่เอานะ ลองสักตั้ง คิดแล้วคิดอีกหลายรอบมากทุกคน คือมันกลัว เรากลัว กลัวว่าทำไม่ได้ กลัวว่าเราวิ่งไม่ไหว กลัวจะเจ็บ กลัววิ่งไม่จบ กลัวสารพัดสารเพ กลัวทุกอย่าง พอทะลุผ่านเข้าเส้นชัยแค่นั้นแหละทุกคน กำแพงที่เรากลัวมันพังหมดเลย แล้วเรามีความรู้สึกว่า เราทำได้ มันเป็นอะไรที่แบบยิ่งใหญ่มาก เราเอาชนะความกลัวของเรา แล้วก็ชนะใจของเราได้ นี่คือสุดยอดเลยค่ะ แม่บีจบไปที่ สี่ชั่วโมง ห้าสิบแปด นาที ยี่สิบสาม วินาทีหรือเปล่า เดี๋ยวจะขึ้นเวลาให้อีกทีหนึ่งนะคะทุกคน ซับห้ามาราธอนแรก เกือบไม่รอด แต่ก็รอด โอเค สุดยอดเลย นี่คือสิ่งที่เราคู่ควรแกงเห็ด อืม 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 โอเค ทุกคน ไปแล้วเนาะ เดี๋ยวขอกินข้าวก่อนนะคะทุกคน กินข้าวเสร็จก็จะอาบน้ำเตรียมตัวเข้านอนละ ตอนนี้จะสองทุ่มแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าเนาะ วันนี้แบมีไปแล้วนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย แซ่บ อืม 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 อือหือ